สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของอัศวินแห่งรัตติกาลหรือว่าแบทแมนกันต่อดีกว่านะครับแบทแมนในวันนี้นะครับผม Curse of the White Knight คำสาปแห่งอัศวินสีขาวได้ดำเนินมาถึงใน part ที่ สิบแปด กันแล้วครับผมเรียกได้ว่าเรื่องราวนี้ยาวสุดๆกันไปเลยนะครับและ part นี้นะครับผมจะเรียกได้ว่าจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของแบทแมนจริงๆนะครับผมเรื่องราวเนี่ยน่าจะไปจบใน part ที่ สิบเก้า นะครับผมวันนี้เลยครับเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าเรื่องราวนี้จะจบลงเช่นไรไปฟังกันก่อนเลยนะครับกับ part ที่ สิบแปด หลังจากที่ผู้คนนั้นได้ยอมที่จะเข้าบ้านทั้งหมดถนนได้โล่งทั้งหมดนะครับผมมันเป็นการเปิดทางเพื่อให้แบทแมนนั้นได้ออกล่าตัวของอาร์เซเรลและเขาจะทำหน้าที่ของเขาเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งในหน้าจอโฆษณาเนี่ยนะครับตัวของมอนโตย่าก็ได้ใช้เป็นที่ประกาศข่าวเพื่อที่จะแจ้งข้อมูลให้กับตัวของบรูซเวนได้ทราบบรูซเวนมานี่เร็วพวกเราได้เจอตำแหน่งของอาร์เซเรลแล้วเราได้พบตัวของเขาอยู่ที่ East River Highway เขากำลังมุ่งหน้าไปทางเหนือตัวของแบทแมนได้กระโดดขึ้นรถและรีบออกเดินทางไปในทันทีและในระหว่างทางนี้เองนะครับผมกองกำลังของเขาก็ได้เข้ามาสมทบด้วยนั่นเองครับขับไปเรื่อยๆนะครับผมพวกเขาก็สามารถระบุตำแหน่งและเห็นตัวของอาร์เซเรลอยู่ในระดับของสายตาได้มันอยู่บนหลังคานั่นและในไม่ช้าตัวของอาร์เซเรลก็ได้กระโดดลงมาทุกคนนั้นตกใจกันเป็นอย่างมากนะครับผมมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วฉันได้ตัวมันแล้วแต่ดูเหมือนว่าบรูซเวนนั้นจะไม่ปล่อยให้ใครได้ตัวของอาร์เซเรลไปอย่างแน่นอนนะครับนี่คือเรื่องราวของแบทแมนและแบทแมนการต่อสู้นี้ต้องมีแค่สองคนเท่านั้นจะไม่มีใครเข้ามายุ่งได้บรูซเวนนะครับผมได้กดปุ่มกลไกที่จะทำให้รถทุกคันนั้นหยุดวิ่งยกเว้นรถของเขานั่นเองแบทแมนนะครับผมไม่ต้องการให้ใครเข้ามายุ่งกับเรื่องราวนี้ทั้งนั้นตัวของเขานะครับผมได้ล่วงหน้าไปคนเดียวทิ้งให้ทุกคนนะครับผมรถเสียและติดกับอยู่ตรงนี้และรถแบทโมบิลก็ได้พุ่งไปต่อในตอนนี้มันมีแค่สองคนเท่านั้นนะครับผมดิกเกรซันนั้นรู้ดีว่าแบทแมนทำแบบนี้ไปเพราะเขาไม่ต้องการให้ใครมาหยุดเขาจากการที่เขาจะฆ่าอาร์เซเรลตัวของแบทแมนนะครับผมได้กดปุ่มให้แบทโมบิลนั้นชักปืนกลขึ้นมาสองกระบอกและจัดการยิงถล่มใส่อาร์เซเรลในทันทีจากนั้นนะครับผมก็ได้ยิงปืนที่หัวเป็นตะขอเกี่ยวนั้นเข้าไปเกี่ยวกับตัวของอาร์เซเรลเอาไว้แล้วก็ลากเขานะครับผมลงมาที่พื้นจากนั้นตัวของบรูซนั้นก็ได้รีบเหยียบคันเร่งทำให้ตัวของอาร์เซเรลนะครับผมถูกดึงตามมากับตัวรถครับแล้วจากนั้นเขาก็เหยียบเบรกเพื่อให้หน้าของอาร์เซเรลเนี่ยเข้ามาจ่อหน้าที่ไอพ่นของแบทโมบิลและจากนั้นนะครับผมบรูซเวนก็เหยียบคันเร่งอย่างเต็มที่แต่แค่นั้นมันยังจัดการอาร์เซเรลไม่ได้หรอกแกพยายามได้ดีนะบรูซและหลังจากที่จัดการไม่ได้นะครับผมบรูซของเราก็ใส่เกียร์ถอยหลังไป ให้ตัวของอาร์เซเรลนั้นกระเด็นไปชนกับเครื่องบินจนระเบิดออกมาเรียกได้ว่ากะให้ตายไปเลยทีเดียวนะครับผมแบทแมนเมื่อจะฆ่าคนแล้วนั้นน่ากลัวกว่าฮีโร่คนไหนๆทั้งหมดที่เราเคยเจอมาเลยจากนั้นนะครับผมเมื่อตัวของอาร์เซเรลนั้นได้พุ่งเข้าไปชนและระเบิดกับเครื่องบินแบทแมนก็ได้โผล่ออกมาจากแบทโมบิลครับแต่ปกติแบทแมนเราจะพกอุปกรณ์ในการจับกลุ่มมาแต่แบทแมนในวันนี้นะครับผมพกปืนกลมาด้วยแทนนั่นเองครับแบทแมนนะครับผมได้จ่อไปที่อาร์เซเรลในทันทีฉันคิดว่าแบทแมนน่ะไม่ฆ่าใครซะอีกแกพูดเองไม่ใช่เรื่องไงกันว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเราแตกต่างแต่แบทแมนในวันนี้ไม่ได้มาเพื่อคุยนะครับผมเขาตอบกลับอาร์เซเรลไปด้วยกระสุนในทันทีแต่อาร์เซเรลนั้นกระโดดหลบมาได้และเข้ามาตันหน้าแบทแมนพร้อมกับถีบหน้าของแบทแมนจนกระเด็นตกลงไปแต่อาร์เซเรลนั้นก็ใช้มือของเขาคว้าผ้าคลุมของแบทแมนเอาไว้แล้วก็ยกคอของแบทแมนขึ้นมาเยี่ยมไปเลยงั้นถ้าแกไม่ได้เป็นแบทแมนอีกต่อไปแล้วแกไม่ได้เป็นตระกูลเวนอีกต่อไปแล้วแล้วแกเป็นใครกันล่ะไหนบอกฉันมาหน่อยสิตัวของฉันคือคนที่จะมาคิดบัญชีกับแกยังไงล่ะ ไม่บรูซฉันรู้ว่าแกน่ะเป็นอะไรกันแน่แกได้ท่องโลกใบนี้ไปเพื่อตามหาบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวของแกเองบางสิ่งที่มันจะซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดจากภายในบางสิ่งที่มันจะทำให้แกได้พบกับสันติแต่แกได้เรียนรู้ว่าสำหรับคนอย่างแกน่ะมันไม่มีสันติภาพรออยู่หรอกสำหรับคนอย่างแกมันมีแต่สงครามเท่านั้นและเมื่อแกได้ลองมองกลับไปในเลือดที่แกได้ตื่นขึ้นมาแกก็ได้เรียนรู้ว่าแกน่ะได้ยอมรับความเป็นปีศาจในตัวแกและแกก็ได้สูญเสียวิญญาณของตัวแกไปแกเลยพยายามที่จะช่วยตัวเองโดยการที่แกพยายามจะช่วยคนอื่นรอบข้างตัวแกยังไงล่ะ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถช่วยแกได้เช่นกันเพราะว่าแกได้เปลี่ยนสงครามของแกเองให้กลายเป็นสงครามของคนรอบข้างแกไปด้วยยังไงล่ะและแกก็ได้อยู่ที่นี่ในตอนนี้พยายามจะเป็นผู้เสียสละอยู่ตัวคนเดียวในการต่อสู้ที่มันได้ฆ่าแกตายไปนานแล้วฉันรู้จักแกดีนะบรูซตัวของแกน่ะก็เหมือนกับฉันพวกเราเป็นเหมือนพี่น้องกันเหมือนกับเคนและเอเบิลยังไงล่ะไม่ได้ผูกกันด้วยสายเลือดแต่พวกเราผูกกันด้วยโชคชะตาพระเจ้าได้ทำให้เรามาอยู่ในเส้นทางที่แตกต่างแต่จะจบลงในที่เดียวกันยังไงล่ะแต่แบทแมนก็ได้สวนกลับไปว่าแม้ฉันจะต้องตายแต่เมืองเมืองนี้จะยังคงลุกขึ้นสู้กับแกต่อ ไม่หรอก มันจะไม่มีเมืองหลงเหลืออยู่หลังจากที่ฉันได้จมเมืองเมืองนี้ลงไปยังไงล่ะแต่ก่อนที่ตัวของอาร์เซเรลนั้นจะได้จัดการกับแบทแมนครับรถของดริกเกรซันนั้นก็ได้พุ่งเข้ามาชนตัวของเขาและช่วยแบทแมนเอาไว้บรูซนั่นปืนอย่างนั้นเหรอนายเอาปืนมาจริงๆอย่างนั้นเหรอนายกำลังทำอะไรกันแน่น่ะนี่ไม่ใช่ตัวนายเลยนะฟังให้ดีนะดิกอาร์เซเรลน่ะจะต้องตายมันสมควรที่จะต้องตายในสิ่งที่มันทำลงไป และในสิ่งที่มันยืนหยัดพระเจ้านี่นายไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยใช่ไหมแบทแมนหลังจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมาหลังจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยอย่างนั้นเหรอดิกนะครับผมได้พยายามจะดึงสติของแบทแมนเอาไว้แต่แบทแมนในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะกู่ไม่กลับแล้วกอร์ดอนน่ะได้ตายไปแล้วบาบาร่าเองก็แทบจะไม่รอด เขาพูดถูกอาเซเรลพูดถูกตัวของฉันได้นำสงครามของฉันเองมาสู่ตัวของพวกนายยังไงล่ะงั้นนายกำลังพยายามจะบอกว่าการที่นายทำเรื่องราวทุกอย่างมันเป็นความผิดพลาดอย่างนั้นเหรอที่นำพวกของฉันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นบาบาร่าเจสันเองหรือว่ากอร์ดอนเองก็ตาม ก็ใช่นะสิ แล้วทำไมกันล่ะแล้วทำไมนายถึงทำแบบนั้น ทำอะไรกัน นายพูดถึงอะไรกัน ก็นายรับฉันมาเลี้ยงตั้งแต่แรกยังไงล่ะทำไมนายถึงต้องมารับฉันมาเลี้ยงด้วยล่ะ ฟังให้ดีนะดิกฉันเป็นคนทำลายชีวิตของแก ไม่บรูซคุณน่ะได้ช่วยชีวิตผมไว้ ใช่ฉันพยายามจะช่วยนายและฉันล้มเหลวเพราะฉันไม่ได้เป็นพ่อที่ดีเท่าที่ควรยังไงล่ะและเมื่อบรูซได้พูดแบบนั้นไปดิกเกรซันผู้ที่เป็นเหมือนลูกของแบทแมนเนี่ยก็ได้น้ำตาไหลออกมาเลยบางทีนายอาจจะไม่ได้เป็นพ่อที่ดีแต่นายเป็นพ่อของฉันนะ และฉันยังคงเชื่อมั่นในตัวนายมันไม่จำเป็นต้องจบแบบนี้อย่าให้ฉันต้องทนดูนายทำแบบนี้เลยดิก นายมักจะฉลาดเสมอนั่นแหละนายมักจะเห็นจุดอ่อนของฉันได้เสมอ และบางทีมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเราคงรู้ดีมาตลอดนั่นแหละว่าใครเป็นคนที่ดีกว่า ในตอนนี้ หลบไปได้แล้วดิก ให้ฉันได้จบเรื่องนี้เถอะแต่ดิกก็ยังคงเถียงและคงพยายามที่จะดึงสติของแบทแมนกลับมาจนวินาทีสุดท้าย ก็ได้ งั้นนายจะจบอะไรแบบไหนก็เรื่องของนายเลยไปตามทางของนายเลยแต่ฉันขอให้นายจบเรื่องราวนี้ไม่ใช่ในฐานะของอาร์เซเรลแต่ในฐานะของแบทแมนและเมื่อคำพูดไม่สามารถหยุดแบทแมนเอาไว้ได้นะครับดิกก็ต้องปล่อยแบทแมนไปนั่นเองโดยก่อนที่จะจากไปเนี่ยนะครับผมกำลังเสริมที่เหลือก็ได้ตามมาสมทบแบทแมนซึ่งแบทแมนเองเนี่ยก็สั่งให้ทุกคนนะครับผมคอยจับตาดูอ่างเก็บน้ำของเมืองกอตแฮมเอาไว้ให้ดีตัวของอัสเรลต้องการจะทำลายมันและจากนั้นนะครับผมตัวของแบทแมนก็ได้รีบออกไปในทันทีและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมรอติดตามชมกันได้ใน part หน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าในยกแรกเนี่ยนะครับผมแบทแมนของเราได้พ่ายแพ้ให้กับอาร์เซเรลไปแล้วถ้าตัวของดิกนั้นไม่ได้เข้ามาช่วยป่านนี้แบทแมนของเราคงตายไปแล้วเลยครับผมแต่เรื่องราวมันยังคงดำเนินต่อไปนะครับใน part สุดท้ายนะครับผมใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่หรือว่าจะไม่มีใครได้เป็นผู้ชนะเลยนะครับคงต้องรอลุ้นกันใน part ที่สิบเก้านะครับผมในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมในวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ